เห็นไหมคะ ลูกเห็บตกนะคะ ก้อนเท่านิ้วก้อยได้นะคะ แบบว่าถ้าหล่นลงใส่หัวนี่ก็คืออาจจะแตกได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเดินที่โล่งแจ้งอะนะคะ ไม่เข้าใจว่าพายุเข้าหรืออะไรนะ จริงๆแล้วเขาน่าจะแรงได้ตั้งนานแล้วนะคะเนี่ย นี่แรงได้สองสามวันแดดออกดีได้สองสามวันก็เอาอีกแล้ว พายุฝนพายุลูกเห็บมาอีกแล้วนะคะ ดูสิคะ ตกแบบว่ามืดฟ้ามัวดินเลย เห็บลงนะคะ ลูกใหญ่มากนะคะ ดูสิ ข้างในกล้องอาจจะเห็นว่าไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าใหญ่ใหญ่นะคะ ใหญ่เท่าหัวแม่โป้งเลยเนาะ เม็ดเม็ดหนึ่งอ่ะ อันนี้รถนี่ถ้าเกิดว่าวิ่งนี่คือสามารถที่จะแบบว่าบุบได้เลยนะ หลังคา ทั้งคันได้เลย เพราะว่ามันมันมันลมแรงด้วยนะคะ Yes เนี่ยค่ะ โอ้โห ตกแรงมากๆเลยนะคะ แดดออกทั้งวันนะคะวันเนี้ย เนี่ย พอกลับมาถึงบ้านปุ๊บโชคดีมากเลย ตกมาแบบว่าแรงมาก หนักมากดูสิคะเนี่ย ดูดูดู เม็ดขาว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 นี่ใหญ่กว่าหัวแม่มือก็มีนะ ทุกคน น่ากลัวมากเลยเนาะ ดูสิ อันนี้คือสี่โมงครึ่งนะคะ สี่โมงเย็นเนาะ แบบว่าอยู่เหมือนแบบว่า ดูสิ เขาหลังบ้านมองไม่เห็นเลยนะคะ ก็เขาตรงนู้นก็มองไม่เห็น <laughs> เนี่ยค่ะทุกคนตกมาไม่ถึงสิบนาทีนะคะ เพราะว่าตกหนักมาก ดูน้ำสิคะเห็นไหมขาวๆอ่ะที่ที่บนเขาตรงนู้นนะคะน่ะเป็นสายเลย ไม่รู้มองเห็นชัดหรือเปล่า เพราะว่าถ่ายข้างในเนาะ เพราะว่าฝนอ่ะมันตีเข้ามาที่กระจกอะค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหมเนี่ยค่ะ น้ำมันไหลมาจากบนเขาเลยนะคะ ทุกคนเนี่ย เห็นปะโอ้ไปนี่เลยค่ะ ถนนเลยค่ะ นี่เลยค่ะ รถมันสไลด์ได้เลยนะคะเนี่ย โอ้
Very high along
ย ตกหนักมากเลยนะคะ
when you come here.
อ๋อ ตกหนักมากค่ะ โอ้ย ดูสิคะ น้ำท่วมแล้วนะคะ น้ำท่วมแล้ว
The about tower
อันนี้คือโคลนนะคะทุกคนเนี่ย สีน้ำตาลเนี่ย มากับน้ำ ท่วมค่ะ แป๊บเดียวนะคะ ท่วมหมดเลยนะคะ
You come now, right?
ไอ้นั่นสิ ดูสิคะ น้ำท่วมเลยนะคะ เห็นอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ข้างหน้าไหมคะ มันจะเป็น แอ่งน้ำอะเนาะ มันจะเป็นคล้ายๆเหมือนร่องร่องน้ำก็คือทางเดินของพวกพวกคนที่เขาเช่าอยู่เนาะเนี่ย เดี๋ยวจะซูมให้ดูเนี่ย น้ำมันจะไหลลงไปเห็นไหมคะ โอ้โห จะออกกันยังไงล่ะทีนี้ น้ำนี่ไม่ใช่แต่น้ำนะ มีขี้โคลนด้วยนะคะ จากบนเขาที่อูถ่ายให้ดูเมื่อกี้
Problème.
แย่เลย โอ้ยตกมาแค่สิบห้านาทีนะคะ ทุกคนแบบตกแบบบึ้ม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 มาแป๊บเดียว